สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะ เช้านี้มีข่าวจากโครงการเราชนะมาอัปเดตนะคะ โดยเพจกรุงไทยแคร์ได้โพสต์ว่าธนาคารกรุงไทยอำนวยความสะดวกให้ผู้มีความประสงค์ที่จะลงทะเบียนโครงการเราชนะแต่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ โดยเปิดจุดบริการพิเศษระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 กุมภาพันธ์ 2564 หรือวันเสาร์วันอาทิตย์นั่นเองนะคะ โดยสามารถตรวจสอบรายชื่อจุดบริการใต้ คลิปนี้เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้นะคะ สำหรับประชาชนโปรดนำบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่ยังไม่หมดอายุและมาด้วยตนเองเท่านั้นไม่สามารถมอบอำนาจได้ เพจกรุงไทยแคร์ได้โพสต์ไว้นะคะ กรุงไทยเปิดสาขาและจุดบริการเพื่อลงทะเบียนเราชนะสำหรับผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ย้ำอีกทีกรุณาตรวจสอบสาขาหรือจุดบริการได้ที่กรุงไทย .com นะคะ หรือที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ก่อนไปใช้บริการนะคะ